กระดาษนะอาจจะสักห้าปีสิบปี อาจจะเกือบหมดไปเลยก็ได้ นะเพราะว่าทุกวันนี้คนก็จะอ่านนะจากจอคอมพิวเตอร์จาก iPad จากมือถือมากกว่า เพราะนั้นนี่เป็นพัฒนาการของ เทคโนโลยี เป็นพัฒนาการของทุนนิยม ถ้าสื่อไหนปรับตัวไม่ได้ นะก็ต้องพ้นไป นะนี่เป็นสื่อสาย อนุรักษ์นิยมที่พูดถึงนะคะทีนี้ เราก็จะเข้ามาดูหน่อยนะว่าในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันเนื่องมาจากการต่อสู้ ของกลุ่มเนชั่นนี่แหละ แล้วส่วนหนึ่งเรามาดูว่าวิธีคิดของพวกยกร่าง การมาที่การยกร่างซึ่งก็เป็นพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยมนั่นแหละ เขาก็ได้รับผลจากการต่อสู้ของค่ายเนชั่นด้วย นะคะดังนั้นเนี่ย ก็มีนะคะ ก็มีความพยายามที่จะบรรจุ แล้วเราก็ดูว่า อยากจะดูว่าในนี้เนี่ยนะคะการมาธิการยกร่างเนี่ยพูดถึงอะไร ก็กลายเป็นว่าเขาก็มีประเด็นสำคัญ ที่ห้ามผู้ถือหุ้นครอบงำสื่อ ห้ามนักการเมืองมาถือหุ้น ห้ามรัฐไปโฆษณาในสื่อแต่นี่ยังเห็นโฆษณากันอยู่เต็มไปหมดเลยนะเช่นทีวีดาวเทียมเนี่ยบางช่องสายอนุรักษ์นิยมเนี่ย นะเมื่อเช้ายังเห็นเลยนะคะก็อาจารย์ธิดาเข้าไปดูก็เห็นยังโฆษณาของอ่าอ่า ของกระทรวงมหาดไทย เป็นต้นนะคะทีนี้ ถ้ามาดูนะคะ สไลด์มาเลยนะคะ สไลด์มาเลยก็คือมาตราหนึ่ง คือความจริงเขามีมีมีเนื้อหาอยู่เยอะนะว่าด้วยเรื่องของเสรีภาพสื่อมวลชนนะฮะ ในนี้เนี่ยมาตราหนึ่งเขาบอกว่าการให้นำข่าวหรือบทความไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ก่อนนำอ๋อโทษค่ะอาจารย์อาจจะอ่าน อันนั้นเป็นหนึ่งทับสองทับสอง โอเค อันนี้เป็นวรรคสี่นะคะ อ่าขอดูวรรคแรก ระบุว่าเสรีภาพของสื่อมวลชน ในการประกอบวิชาชีพตามจริยธรรม นะฮะย่อมได้รับความคุ้มครองอันนี้ อ่านอย่างเร็วๆนะคะว่า นี่พูดพาดหัวส่วนใหญ่พาดหัวเอาไว้ดี ก็คือเสรีภาพ นะ แต่แต่ใช้คำว่าจริยธรรมเพื่อประโยชน์สาธารณะนะย่อมรับความคุ้มครองอันที่สองถัดมานะคะการสั่งปิด เพื่อริดรอนเสรีภาพตามมาตรานี้ย่อมกระทำไม่ได้ ต่อมาวรรคสามค่ะ นะการห้ามสื่อมวลชนเสนอข่าวสารหรือแสดงความคิดเห็นทั้งหมดหรือบางส่วน จะกระทำไม่ได้ยกเว้นกฎหมายเพื่อเฉพาะความมั่นคงของรัฐ นะเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเกียรติยศชื่อเสียง สิทธิในครอบครัวเขียนยาวเลย ความเป็นอยู่ส่วนตัวของบุคคลอื่นและสุดท้ายคือเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย สรุปว่าที่บอกว่าให้เสรีภาพเนี่ย ในที่สุดเนี่ยมันมาจบตรงเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยแปลว่าเอาเข้าจริงก็ห้ามได้ ห้ามได้ถ้าขึ้นอยู่กับกฎหมายเฉพาะเขาก็ไปออกกฎหมายเฉพาะอีก นะซึ่งขณะนี้มีปัญหาแม้กระทั่ง กฎหมายว่าด้วยสื่อทางคอมพิวเตอร์ นะแล้วต่อไป ทั้งความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีนะคะของประชาชนเพื่อป้องกันระงับความเสื่อมทรามทางจิตใจลองคิดดูซิว่าตัวนี้มัน มันกว้างแค่ไหนอ่ะความเสื่อมทรามทางจิตใจเนี่ย รักษาสุขภาพด้วยนะ ป้องกันไม่ให้เกิดความเกลียดชังกันหรือใช้ความรุนแรง นะคะอันนี้นี่ก็ เรา เนื่องจาก หมดเวลาครึ่งเวลานะคะเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนว่า มีการเขียนร่างรัฐธรรมนูญเขียนทีแรกว่าป้องกันเพื่อให้สิทธิเสรีภาพจะไปห้ามไม่ได้แต่พอมาดูวรรคท้ายๆเนี่ย วรรคท้ายๆนี่ก็คือแปลว่า ห้ามได้ทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันครึ่งหลังค่ะ เราก็มาพบกันต่อเพื่อที่จะดูให้เห็นว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ ที่เป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับแนวคิดของพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยมน่ะ นะขอพูดฟันธงอย่างนี้เลย เป็นรัฐธรรมนูญของพวกอนุรักษ์นิยมนี่แค่ยกมาเรื่องสื่อเพราะว่าบังเอิญ เราพูดเรื่องสื่อ ก็เลยดึงเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยสื่อเนี่ยเข้ามานะเพื่อที่จะชี้ให้ดู ในนี้เนี่ยวรรคสี่ก็บอกว่า ไม่ให้เซ็นเซอร์ข่าวนะฮะขึ้นมาคือเอาการนำเอาข่าวหรือบทความไปให้เจ้าหน้าที่นะฮะอันนี้วรรคสี่นะคะ ก่อนนำไปโฆษณาจากกระทำไม่ได้ เว้นแต่จะอยู่ในภาวะสงครามหรืออาศัยอำนาจ ที่ได้ตราขึ้นตามวรรคสาม ตามวรรคสามเนี่ยนะฮะก็ ก็แปลว่าทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น วรรคสาม จนจบเนี่ย อนุญาตให้ทำอะไรก็ได้เวลาพูดพาดหัวทีแรกโอ้ยมีสิทธิเสรีภาพ ไม่อาจะทำมาปิดก็ไม่ได้จะห้ามก็ไม่ได้เซ็นเซอร์ก็ไม่ได้เว้นแต่พอเว้นแต่นี่เขียนยาวเหยียดเลย มาดูวรรคห้า นะที่สำคัญก็คือ วรรคห้าวรรคหกวรรคเจ็ด วรรคห้านี่บอกว่า เจ้าของกิจการต้องเป็นพลเมือง นะคะ ไม่อาจจะเป็นและพลเมืองไม่อาจจะเป็นเจ้าของกิจการสื่อและหรือผู้ถือหุ้น ไม่ว่าโดยทางตรงทางอ้อมหลายกิจการ ขีดเส้นใต้คำว่าหลายกิจการ ไม่มีที่ไหนเขาเขียนกันนะในโลกนี้ ในยุคทุนนิยม ก็ถ้าเขามีเงินน่ะนะคะ เขาก็อาจจะมีมีหุ้น อยู่ในทีวี อยู่ในวิทยุ อยู่ในหนังสือพิมพ์ อยู่ในสื่อออนไลน์ในอะไรก็ได้ เพราะว่าปกติเขาไม่ห้ามกัน แต่ว่านี่ฉบับอนุรักษ์นิยมนี่แค่บอกบอกเรื่องสื่อนะไม่ใช่เรื่องนายกไม่ใช่เรื่องผู้แทนนะ นะคือท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าที่เผอิญเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าเรากำลังพูดถึงพลังอนุรักษ์นิยม ที่ต้องการทำลายฝ่ายประชาธิปไตย สื่อ ก็เป็นพลังหนึ่งที่สำคัญ ดังนั้น เราก็จำเป็นที่จะต้อง พูดตรงๆว่าลากเอาเรื่องของสื่อไม่ว่าจะเป็นพวกกระบอกเสียงผู้นำมวลชนในการที่ปฏิบัติการนะฮะเพื่อที่จะทำให้เกิดความรุนแรง รวมกระทั่งสื่อแบบสื่อหนังสือพิมพ์เนี่ยออกมาพูด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พอสื่อ หนังสือพิมพ์อนุรักษ์นิยมเนี่ยมีปัญหา ที่มีนายทุนมาซื้อหุ้น ก็ดูดูรัฐธรรมนูญที่เขียนเลย อ้างว่าข้อนี้เนี่ยวรรคห้าห้าม ว่าหมายความว่าคนที่จะมาถือหุ้นเนี่ยจะมาถือหุ้นทางตรงและทางอ้อมหลายกิจการในลักษณะ ที่อาจจะมีผลเป็นการครอบงำผูกขาดการนำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือความคิดเห็นต่อสังคมหรือมีผลเป็นการขัดขวางเสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร หรือปิดกั้นการได้รับข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายของประชาชนเนี่ยหมายความว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้นี่วรรคห้า ก็แปลว่าวรรคนี้บอกว่า เฮ้ย คุณไม่สามารถ ที่จะเป็นเจ้าของสื่อ ที่เป็นหลายกิจการนะคะ หลายกิจการนะฮะอ้าวมาดูวรรคหก นี่ที่สำคัญเลย ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้ถือหุ้น ในกิจการสื่อมวลชนมิได้ ไม่ว่าในนามของตนเองหรือให้ผู้อื่นเป็นเจ้าของหรือถือหุ้นแทน หรือจะดำเนินการโดยวิธีการอื่นไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ที่สามารถบริหารกิจการดังกล่าวได้ในทำนองเดียวกับการเป็นเจ้าของเห็นไหมคะ นี่พูดพูดตรงๆว่ากันเอาไว้เลยถ้าท่านผู้ชมจำได้ก็หมายถึง ไอ ที วี นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพลังอนุรักษ์นิยมครั้งที่แล้วเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องจัดการ ไอ ที วี ต้องจัดการให้ คุณทักษิณชินวัตรออกจากการเป็น ผู้ถือหุ้นใหญ่ใน ไอ ที วี และพวกผู้ถือหุ้นตัวเล็กตัวน้อยนะ ที่ซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ตายเป็นแถวเลย ตายเป็นแถวเลยก็พลอยเจ๊งไปด้วย นะเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะ แล้วรัฐประหารครั้งที่แล้วปล้นเอาดื้อๆแต่รัฐประหารครั้งนี้จะเขียนไว้เลยว่า นักการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะมาถือหุ้นทางตรงทางอ้อมไม่ได้ แล้วมาดูวรรคเจ็ด วรรคเจ็ดนะคะบอกว่ารัฐจะให้เงินหรือทรัพย์สินอื่น หรือสิทธิอื่นใดเพื่ออุดหนุนกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนอื่นของเอกชนมิได้ ตอนนี้นะทำอยู่นะ ก็คือความหมายอะไรความหมายก็คือมองเอาว่า เวลารัฐเนี่ยผ่านการเลือกตั้งมาแล้วนะเป็นพรรคการเมืองก็คิดเอาว่าพรรคตัวเองต้องแพ้แน่ๆ ก็เลยมองเอาว่าผู้บริหารเนี่ย ในฐานะรัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินหรือทรัพย์สินเนี่ย พูดตรงๆไปซื้อโฆษณา หรือไปสนับสนุนสื่อมวลชนของเอกชนไม่ได้การซื้อโฆษณาในนี้บอกตรงๆเลยหรือบริการอื่นจากหนังสือพิมพ์ หรือสื่อมวลชนอื่นโดยรัฐจะกระทำได้ ก็แต่เฉพาะอาศัยตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายกำหนดขึ้นเพื่อการนั้นซึ่งมันไม่มีปกติยกเว้นว่าในช่วง กฎอัยการศึกหรืออย่างไรนะคะ คือโดยปกติเนี่ยมันทำไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วถามว่ารัฐบาล ที่เกิดขึ้นใหม่ ที่มาจากการเลือกตั้ง จะประชาสัมพันธ์จะโฆษณาอะไรก็ไม่ได้สิอันนั้นจะไปโฆษณา ช่องสามช่องเจ็ดได้ไหมก็ไม่ได้ จะซื้อโฆษณาในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวส์ก็ไม่ได้สิ เอ้า แล้วจะให้ทำไงถ้าอย่างนั้นน่ะ นะ ก็แปลว่า นอกจากบริหารราชการไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้ด้วย อันนี้นี่เป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะจาก การมาธิการยกร่าง นะเราก็จะเห็นว่าได้ชัดเจนเลยนะคะว่า นี่เป็นแนวคิด ของกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ขานรับ ขานรับปฏิกิริยา ของเนชั่น ของคุณสุทธิชัยหยุ่นเลย เพราะว่า ฉบับอื่นนั้นเนี่ยเขายอมรับความจริง นะเขายอมรับความจริงว่า อ้าวเจ๊งก็ต้องเจ๊ง ไม่มีนายทุนก็พยายามจะหาตะเกียกตะกาย แต่ว่าในส่วนของเนชั่นเนี่ยเขาไม่ยอม คือเขายังต้องยิ่งใหญ่ต้องมีคนมาจ่ายเงินให้ ก็ด้วยความหวังดีเพราะว่า เครือเนชั่นก็มีคุณภาพ คุณสุทธิชัยหยุ่น ก็เป็นคนที่มีคุณภาพ แต่เผอิญว่า เนื่องจากมีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียตั้งแต่ ไอ ที วี จึงกลายเป็นคู่ คู่ปรับคู่แค้น นะกับตระกูลชินวัตรมาตั้งแต่ รอบก่อนแล้ว ก็กลายเป็นสายอนุรักษ์นิยมโดยปริยาย และนี่จึงเป็นเหตุให้คนต่างประเทศ มองสถานการณ์ประเทศไทยอย่างไม่เข้าใจเพราะสื่อภาษาอังกฤษสองฉบับ ก็คือ Nation กับ Post ล้วนเป็นสื่อสายอนุรักษ์นิยมทั้งสิ้น แม้กระทั่ง เอ็น จี โอ ด้วย นี่จึงเป็นเรื่องน่าเศร้าของฝ่ายประชาธิปไตย ที่สื่อพลังของสื่อเนี่ย ได้กลายเป็นพลัง ของฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะแล้วก็กลายเป็น ความพยายามในการที่จะล้ม ฝ่ายที่ ต้องการประชาธิปไตย แบบที่ อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน และนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก กว่าเราจะต่อสู้ผ่านด่านสื่อเนี้ย มันใช้เวลานานพอสมควร นะจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย สื่อค่อนข้างเข้าใจ ทีนี้ในเมื่อกี้ที่เขียนห้าสื่อเนี่ย เราไม่ได้พูดเราก็ขอพูดเติม ตรงสื่อตัวนี้เลยก็ด้วยนะฮะว่านี่เป็นสื่อในประเทศไทย แต่ว่าในขณะเดียวกันขณะนี้เนี่ย มันมีสื่อที่เป็นสื่อต่างประเทศแต่เนื่องจากสื่อต่างประเทศไม่ได้อยู่เป็นสื่อสายอนุรักษ์นิยม เพราะสื่อต่างประเทศอย่างไรเสีย เขาก็เป็นสื่อทุนนิยมและประชาธิปไตย ดังนั้นแรกๆเขาก็รับข่าว จากผู้จัดการจากเนชั่นจากโพสต์ นะคะ พออยู่ไปอยู่ไป มันชัดเจนขึ้นว่าอะไรเป็นอะไร พอชัดเจนขึ้นแบบนี้นะ สถานการณ์ก็เปลี่ยนก็กลายเป็นว่าสื่อต่างประเทศดังที่อาจารย์ได้เอามานำ